สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเงินพดด้วง สมัยพระเจ้าตากสินนะครับ นะเป็นเหรียญกษาปณ์ ไทยโบราณนะครับ นะ เงินพดด้วงนะมีเขาเรียกว่าตราพระแสงจักร และพระแสงตรี พระแสงจักรอยู่ตรงไหนครับก็คือจุดตรงนี้ครับพระแสงจักร นะพระแสงเป็นรูปจักรนะครับเห็นไหมครับเป็นรูปจักร นะ ส่วนพระแสงตรีอยู่ด้านล่างนะครับนะมาดูตรงนี้นะครับ นะเป็นรูปตรีนะฮะ เหมือนตรีของหนุมานนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าพระแสงตรี นะครับนะตรงนี้นะเขาเรียกว่าเงินพดด้วงนะสมัย พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ราคาที่มีการซื้อขายเงินพดด้วงตรงนี้ครับ นะ ก็ นะ พดด้วงละ นะ 2,500 บาทนะครับ นะ พระแสงจักรพระแสงตรีนะครับ นะ ก็จะเห็นว่านะยังมีครั้งหนึ่งนะตรงนี้เป็น พระแสงตรีนะครับนะเป็นรูปตรีเหมือนตรีของหนุมานในนี้เป็นรูปจักรนะครับ เห็นไหมเป็นฟันนะครับ นะ ก็เรียกว่าพระแสงจักร นะครับนะก็เป็นเงินพดด้วงสมัยอยุธยาถ้าใครคิดจะสะสม นะก็ลองดูนะครับ นะ ราคา ก็ตกพดด้วงละ 2,500 บาทนะครับ นะลองติดตามดูตามเว็บได้นะครับนะถ้าสนใจ นะครับ เราก็คงแนะนำให้เป็นความรู้นะเขาเรียกว่าเงินพดด้วง นะ พระแสงตรีเป็นยังไงนะก็เห็นแล้วพระแสงจักรนะก็เป็นรูปจักรนะครับเป็นรูป นะ เป็นฟันเลื่อยนะลักษณะอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม